คนแบบไหนที่จะรอดในยุค AI แย่งงาน ต้องมีทักษะอะไรถึงจะไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพค่ะ แต่ว่ายุคนี้ AI กระแสมาแรงมากๆใช่ไหมคะ คนพูดถึงกันเยอะเนาะ แล้วก็มีคนบอกว่า เฮ้ย มันฉลาดขึ้นอะจนวันหนึ่งมันจะมาแย่งงานเราหรือเปล่า เอาจริงๆจ๋าเคยทำคลิปสั้นไปใช่ปะว่าอนาคตมันก็จะมีอาชีพที่อาจจะกำลังหายไป แต่ว่าวันนี้จ๋าไม่ได้ทำคลิปเพื่อที่จะบอกทุกคนว่าเราจะต้องกลัวเราจะต้องกังวลมากกว่านี้นะ อยากพามาดูอีกมุมหนึ่งมาดูว่าเฮ้ย แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะต้องทำยังไงอะให้เราเป็นคนที่ AI ไม่สามารถทำอะไรเราได้ นี่ไอเดียมันเริ่มมาจากจ๋าอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ อนาคตที่ AI ทำอะไรคุณไม่ได้ เดี๋ยววันนี้มาแชร์ให้ฟังค่ะ มาเริ่มที่ว่าแล้วอะไรที่ AI เนี่ยมันน่าจะชนะเราไปได้แล้วแน่ๆแต่ว่าอย่างแรกค่ะคือเรื่องความจดจ่อความต่อเนื่อง นึกนะ ถ้าเป็นคนอะเราจะทำงานได้แบบ ไม่ต้องนอนได้ป่ะทำได้เรื่อยๆ24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง มันก็คือมันทำไม่ได้เนาะเราต้องนอน แต่ AI อะค่ะมันสามารถทำได้เรื่อยๆเราอยากจะถามเขาตอนไหน เขาก็สามารถเจนข้อมูลให้เราจะเยอะแค่ไหนเขาก็ทำได้หมด อย่างถัดมาค่ะ คือคิดอย่างมีเหตุผลในเวลาอันรวดเร็วด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเราถามคำถามกับ AI ไปเนี่ยให้มีเชิงวิเคราะห์หน่อย AI ทำได้นะคะแล้วทำได้แบบเร็วมากๆ ลดขั้นตอนที่โหยคนเราจะต้องไปหาข้อมูล คิดวิเคราะห์กว่าจะได้มาเป็นคำตอบถาม AI แป๊บเดียวได้เลย และอย่างที่ 3 ค่ะ คือรู้ลึกรู้จริงจำเก่งกว่าคนอีก นึกสภาพหนังสือเนี่ยแค่เราอ่านสอบอะ10 เล่ม 20 เล่มมันก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมแต่ AI โหยจำได้แบบอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลแค่ไหนหนังสือมีแค่ไหนเป็นพันเป็นล้านเล่มมันจำได้ เพราะฉะนั้นเราถาม Chat GPT ไปเนี่ยได้คำตอบเลยเราไม่ต้อง มานั่งหนังสือเล่มไหนวะไม่ต้องแล้วเขาจำได้เก่งกว่าเราค่ะ 3 ทักษะเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้อาชีพที่อาจจะมีแต่ทักษะพื้นฐาน หรือว่าทักษะที่เน้นความรู้เยอะๆเนี่ยค่อยๆหายไปค่ะ แล้วทักษะอะไรที่ AI ทำแทนไม่ได้ใช่ไหมคะ อย่างแรกค่ะคือทักษะวิชาชีพ วิชาการไหมทักษะวิชาชีพเนี่ยมันคือความรู้เนี่ยแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มาจากแค่หนังสือนะ มันมาจากประสบการณ์ อย่างเช่น เวลาเราทำงานเรามีเทคนิคยังไง มีความสามารถมีโน้ตฮาวกับการทำงานของเรายังไง และอย่างจ๋าเองแล้วก็หนังสือเล่มนี้พูดไว้คล้ายๆกันนะคะ ก็คือถ้าเราลองมองคำว่าความรู้เนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งเป็น2อย่าง ให้นึกภาพภูเขาน้ำแข็งนะนี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะนี่คือน้ำมันจะมีส่วนที่ภูเขาน้ำแข็งอ่ะมันพ้นน้ำมา ส่วนนี้หนังสือเล่มนี้จะใช้คำว่าความรู้ชัดแจ้งค่ะ อาจจะดูงง มันเป็นความรู้ที่เฮ้ยมองไปเราเห็นเลย เราอยากรู้อะไรเราสามารถ search ได้ อย่างเงี้ย AI ตอบได้อยู่แล้ว หรือว่าพิมพ์อะไรอยากรู้อะไรไป AI ตอบได้เลย แต่มันมีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งอยู่ใต้น้ำมันใหญ่มากๆเลยนะแต่เรามองไม่เห็นมัน มันเป็นความรู้ฝังลึก เริ่มงงอีก ความรู้ฝังลึกในหนังสือเล่มนี้บอกว่ามันเป็นความรู้ที่เฮ้ยมันต้องเกิดจากการสั่งสม การทำงานมาจริงๆ ถ้าสมมุติอยากจะรู้ความรู้ส่วนนี้ search ไม่เจอนะ ต้องไปถามจากคนที่เขาผ่านงานนั้นมาจริงๆ เคยทำมาจริงๆ เรียนรู้มาแล้ว สมมุติว่าจ๋าอยากจะรู้แบบเฮ้ย จ๋าอยากมีความรู้เกี่ยวกับการทำงานเป็นคนหน้ากล้องเป็นพิธีกรจ๋าไป search เน็ตเนี่ยจ๋าว่ามีอยู่แล้วก็จะบอกว่าเราจะต้องยืนท่านี้พูดแบบนี้เว้นจังหวะแบบนี้ใช่ไหมรู้ได้แต่ถ้าอยากรู้ที่มันลึกลงไปอีกอ่ะจ๋าต้องถามจากใครจ๋าก็ต้องถามจากพี่เฟื่องใช่ปะเขาผ่านประสบการณ์มาจริงๆเขามีความรู้จริงๆที่บอกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าจ๋าทำแบบนี้นะจ๋าจะต้องแก้ปัญหาแบบนั้นแบบนี้ เนี่ยคือสิ่งที่ AI ทำแทนไม่ได้อ้าวแล้วพอพูดแบบนี้ก็จะแบบอ้าวแล้วจะทำยังไงให้เรามีความรู้ในที่แบบเป็นอยู่ใต้ฐานน้ำแข็งอะเราไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานมาเยอะแต่จ๋าอยากบอกจริงๆค่ะหนังสือเล่มนี้ก็พูดเหมือนกันว่าประสบการณ์อะมันเกิดขึ้นได้ทุกวันจริงๆนะมันอยู่ที่ว่าเราอะจะเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันอะมาทบทวนและให้กลายเป็นประสบการณ์ของเราหรือเปล่าหนังสือเล่มนี้บอกไว้ดีมากเลยนะเขาบอกว่าวิธีการที่จะทบทวนตัวเองหรือว่าสร้างประสบการณ์ตัวเองที่ดีที่สุดคือทำให้มันเร็วขึ้นแล้วก็ทันทีที่เพิ่งจบงานนั้นไปสมมุติว่าใครทำงานเป็นกะหรือว่าสิ้นวันเลิกงานอย่างเงี้ยระหว่างเลิกงานกลับบ้านอาจจะนั่งคิดกับตัวเองก็ได้นะวันนี้มันดีไหมวะที่เราทำงานไปมันมีอะไรดีอะไรไม่ดีพัฒนาตัวเองอะไรได้อะไรมันเป็นประโยชน์กับเราบ้างแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นอะมาสร้างให้มันกลายเป็นประสบการณ์เฉพาะตัวของเรามันจะมีแค่เราคนเดียวเลยนะเว้ยที่จะมีเรื่องเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างมันได้แต่ก็ไม่ต้องถึงกับกดดันว่าทุกๆวันฉันจะต้องคิดให้ได้ใช่ไหมนะว่ามันมีเรื่องดีไม่ดียังไงประสบการณ์คืออะไรไม่เป็นไรเลยแต่จ๋าแค่เชื่อว่ามันหาไม่ยากหรอกแค่ว่าเราต้องมองหามันก่อนแล้วพอเรามีความรู้มีประสบการณ์แล้วอะค่ะแต่ว่าเราไม่ถ่ายทอดเลยอะมันก็คงไม่ใช่ใช่ปะโหมีความรู้เยอะมากเลยประสบการณ์ฉันเต็มไปหมดเลยแต่เก็บไว้กับตัวไม่ถ่ายทอดออกมาเลยคนอื่นก็ไม่รู้ด้วยที่สำคัญองค์กรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะถ้าให้เลือกได้แต่ว่าองค์กรก็คงอยากได้คนที่มีประสบการณ์เฉพาะตัวนะและที่พร้อมจะถ่ายทอดให้คนอื่นด้วยแชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานแชร์ให้คนใกล้ตัวเราที่ทำงานแบบเดียวกับเราก็ได้อย่างน้อยๆความรู้มันได้แบบกระจายตัวออกไป องค์กรชอบอยู่แล้วถ้าเราแชร์อะไรไม่ได้เลยองค์กรก็คงแบบงั้นฉันขอเลือกคนที่มีประสบการณ์เหมือนกันแต่ว่าถ่ายทอดได้ถ่ายทอดเป็นดีกว่าเรื่องที่2ค่ะคือทักษะการสื่อสารเดี๋ยวนี้ AI อย่างที่บอกฉลาดขึ้นใช่ปะ AI ไม่ได้มีแค่ตอบมาเป็นตัวอักษรและพูดก็ทำได้แต่รู้ไหมว่า 80% ของการสื่อสารนะคะคือการสื่อสารผ่านทางกายไม่ว่าจะเป็นอะไรท่าทางสีหน้าแววตาน้ำเสียงสิ่งเหล่านี้ AI ยังทำไม่ได้เราอยู่ในวันที่นักพัฒนาเนี่ยไม่อยากให้ AI มีความสามารถนั้นค่ะเพราะฉะนั้นจุดนี้แหละไอการแสดงสีหน้าท่าทางการมีอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันคือจุดแข็งของเรานึกสภาพว่าถ้าเราสื่อสารกันเพื่อนเล่าเรื่องเศร้ามากเลย แกเป็น AI แกทำหน้าอย่างเงี้ย
เป็นอย่างไรบ้าง
ไม่อยากเล่าแล้วจุดนี้ไม่อยากคุยด้วยแล้วนึกออกปะคือเราก็ต้องมีอารมณ์ร่วมต่อให้ AI ฉลาดมากขึ้นสื่อสารได้มากขึ้นแต่เขาก็ไม่สามารถโต้ตอบเราด้วยสีหน้าที่ดูแบบเฮ้ยมันเศร้าอะเรารู้สึกอยากจะเล่าให้เขาฟังต่อหรือมีการโต้ตอบกันที่น้ำเสียงมันดูเศร้ามากเลยเราดูเข้าใจกันแบบนี้ AI ทำไม่ได้ค่ะนี่คือจุดแข็งของเรานอกจากเรื่องการมีอารมณ์ร่วมแล้วใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งคือการมีมิตรจิตมิตรใจคือสามารถเอาใจเขามาใส่ใจเราได้อะเวลาที่ใครพูดอะไรรู้สึกอะไร เราเองก็จะแบบเหมือนคิดก่อนแล้วถูกป่ะว่าเฮ้ยเขาน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เราควรจะแสดงท่าทีอะไรออกไปแบบนี้ robot หรือว่า AI ก็อาจจะยังทำไม่ได้ขนาดนั้นเนาะนี่คือจุดแข็งของเราอีกข้อหนึ่งค่ะถ้าจ๋าจะยกตัวอย่างงานที่จ๋ารู้สึกว่าการมีทักษะแบบนี้ยังไงเราก็เอาชนะได้เลยง่ายๆเลยนะลองนึกถึงเซลล์ก็ได้ถ้าเราทำงานเป็นเซลล์อะแล้วเรา คุยกับลูกค้าด้วยความเป็นเหมือน robot อะไม่มีการแสดงอารมณ์ร่วมไม่มีมิตรจิตมิตรใจไม่เคยเอาใจเขาคือใจลูกค้ามาใส่ใจเราไม่เคยเดาท่าทีว่าเฮ้ยลูกค้าน่าจะต้องการแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าองค์กรก็คงรู้สึกว่าไม่ต่างอะไรกับ AI ถูกปะแต่ถ้าเราเป็นเซลล์ที่อ่ะนี่คือจุดแข็งของเราใช่ไหมนี่คือจุดแข็งของมนุษย์ที่ยังชนะ AI อยู่คือเรามีอารมณ์ร่วมอุ้ยลูกค้าอยากจะได้อะไรได้เลยค่ะคุณลูกค้าเราอยากจะนู่นนี่นั่นคุณลูกค้าดูเหมือนจับรองเท้าคู่นั้นแปลว่าเฮ้ยหรืออยากจะได้อุ้ยเท้าลูกค้าไซส์ไหนนะเดี๋ยวเราลองเตรียมนี่คือสิ่งที่จ๋าว่าเฮ้ยมนุษย์ทำได้เหนือ AI แต่ว่านอกจากเซลล์ที่จ๋ายกตัวอย่างไปจ๋าว่าอาชีพอื่นๆนะก็ต้องการหรือว่าต้องใช้การสื่อสารเหมือนกันเพื่อนๆก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะว่าเฮ้ยอาชีพของเราอ่ะก็ต้องใช้ทักษะนี้เหมือนกันนะใช้แบบไหนมาแชร์กันได้เดี๋ยวจ๋าไปตามอ่านด้วยนะคะมาถึงทักษะที่3ค่ะทักษะสุดท้ายแล้วคือทักษะองค์กรมาพูดในมุมแบบบริหารงานบ้างเนาะอย่างเช่นงาน HR ที่ดูเหมือนจะทำงานกับคนนะแต่เป็น part ที่ไปทำแบบสำรวจต่างๆคนก็แค่เหมือนเก็บข้อมูลเอามาวิเคราะห์ใช่ปะงานส่วนนี้เดี๋ยวนี้เขามี AI ที่สามารถทำ survey แบบนี้ได้วิเคราะห์ข้อมูลได้หมดแล้วค่ะเหมือนอย่างเจ้านี่ค่ะ ไม่ได้มาขายของนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า มีใครที่สนใจว่าอยากจะให้เราแบบโปรโมทแบบนี้ทำได้เข้าได้เหมือนกันค่ะอ่ะกลับมาต่อ <laughs> เขินจังแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปสู้กับ AI ได้ยังไงใช่ไหมคะเราต้องบริหารที่ไม่ใช่แค่เรื่องการวิเคราะห์หาเหตุผลต่างๆแต่เราต้องบริหารด้วยใจฟังดูแบบสวยเหมือนนางงามปะเฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องจริงนะหนังสือเล่มนี้บอกไว้เลยแล้วแบบเป็นประโยคที่แต่ว่าหลายๆคนน่าจะถูกใจก็คือเขาบอกว่าองค์กรไม่ได้เป็นคนเลือกหัวหน้านะคะแต่พนักงานเนี่ยแหละที่เป็นคนเลือกนึกสภาพแต่ก่อนหลายๆปีมาก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าหัวหน้าที่ดีก็คือหัวหน้าที่สามารถสั่งการได้แต่ปัจจุบันค่ะพนักงานไม่มีใครอยากได้หัวหน้าที่มาแบบสั่งสั่งสั่งแต่ต้องเป็นหัวหน้าที่เหมือนสื่อสารกับเราแล้วก็ทำงานเหมือนแบบเห็นใจเราอะและทำงานไปด้วยกันซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ AI ยังทำไม่ได้ก็คือมีการประนีประนอมมีการกระตุ้นพนักงานกระตุ้นกันเองให้เกิดความร่วมมือร่วมใจและทำงานไปด้วยกันเราจะต้องเป็นหัวหน้าแบบที่ AI ทำแทนไม่ได้เราจะต้องไม่ใช่หัวหน้าที่แค่สั่งงานอย่างเดียวค่ะแต่เราจะกลายเป็นโค้ชที่ต้องฟังลูกน้องหรือฟังคนที่ทำงานด้วยกันอะด้วยใจนะแล้วก็สามารถสอนลูกน้องถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้กับลูกน้องฟังและเชื่อมั่นสร้างพื้นที่ในการเติบโตให้เขาได้จริงๆแต่ว่าอันนี้คือหัวหน้ายุคใหม่ที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะมันอาจจะมีอยู่บ้างแต่จะไม่เยอะหรือเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไปแต่เชื่อจ๋าสิว่าลูกน้องอ่ะต้องการหัวหน้าแบบนี้มากขึ้นค่ะและองค์กรก็เหมือนกันองค์กรก็คงอยากได้หัวหน้าที่ลูกน้องเลือกถูกปะที่จ๋าเล่ามาทั้งหมดอะจ๋าว่าเอาจริงๆวิกฤต AI อะมันคือวิกฤตที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันก็จะมีทั้งคนที่ได้ไปต่อและไม่ได้ไปต่อใช่ไหมมันอยู่ที่เราแหละว่าเราจะเอาตัวเองอะไปอยู่ในด้านไหนแต่อีกอย่างหนึ่งเลยอะคือวิกฤตเนี้ยมันทำให้เราได้มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยที่ฟังไปทั้งหมดอะเราจะต้องเปลี่ยนงานเลยนะอาชีพมันจะตกงานใช่ไหมเราต้องย้ายเลยไหม พูดง่ายแล้วทำยากอะเนาะเราเข้าใจกันแหละโหอยู่ดีจะมาบอกว่าเปลี่ยนงานเลยย้ายไปสี่งานนี้ไม่ตกงานแน่ๆมันง่ายขนาดนั้นหรอมันคงไม่ได้ทำได้ปุบปับใช่ไหมคะแต่จ๋าเชื่อว่าไอ้ทักษะ3ทักษะที่จ๋าเอาหนังสือเล่มนี้แล้วมาเล่าให้ฟังต่อเนี่ยมันน่าจะช่วยนะให้งานของเราหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่หน้าที่การงานของเราอ่ะมันมีคุณค่ามากขึ้นเราจะเป็นคนที่องค์กรต้องการมากขึ้นจริงๆนะแล้ว AI ก็จะมาแย่งงานของเราได้ ยากขึ้นแน่นอนใครที่ชอบให้จ๋าเอาเรื่องแบบนี้มาแชร์ให้ฟังอยากให้เอาหนังสือเล่มไหนแบบมาแชร์ให้ฟังอีกเนี่ยบอกได้นะคะเพราะทางเนี้ยคือรู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือมันมีบางอย่างที่เราอยากแชร์ต่อจริงๆอ่ะมันมีเรื่องราวหลายๆเรื่องที่เราอยากบอกทุกคนฟังอยากทุกคนมาแชร์การพูดคุยกันเยอะๆนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ